นี่จะไปให้บ่าวบุญนำ
โอ้อันนี้ก็เป็นผู้อีกแล้ว
บอกโก้มาแล้วเอาไปนี่จะได้นำไปเอาไม้อีกนี่
แล้วยังว่าตัวนั้นเดินสองตัวนึง
โอ้อันนี้ไม่ดีก่อนเชียว
เออไม่ดีกว่านะ
อ่ะมาละอ่าถ้าทายสบายดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามเบียร์ช้างอยู่ตอนนี้อ่าซึ่งตอนนี้อ่าเบียร์ช้างกับบ่าวบุญนำก็ได้แบ่งเวียกกันเนาะอ่าซึ่งบ่าวบุญนำก็จะทางสถานที่จะเฮ็ดลกไก่ให้สาวเผ่าตองเหลืองกับอ่าสาวนิกนาโพและส่วนบ่าวเบียร์ช้างกับอ่าบ่าวโก้พาโลจะไปตัดไม้ท่านผู้ชมเนาะอ่าซึ่งตอนนี้บ่าวโก้ไปก่อนแล้วเนาะบ่าวเบียร์ช้างก็จะนำหลังท่านผู้ชมอ่าซึ่งจะเป็นอะไรไปติดตามรับชมในการไปตัดไม้เนาะอ่าไปกันเลยท่านผู้ชมเส้นทางไปตามนี้นะท่านผู้ชมเอาโก้ไปก่อนแล้วอันนี้จะเป็นห้วยย่างตามป่าโอ้อันนี้ลุรอดเอาโอ้ได้ยินเสียงเบาโก้โอ้โอ้อันนี้จะเป็นสวนมะเพ็ดอีกท่านผู้ชมอ๋อสวนมะเพ็ดผู้ใดก็บ่ฮู้เนาะบางทีก็จะเป็นของสาวเผ่าตองเหลืองมีสร้างก็มาพอนี่นี่สวนมะเพ็ดเมิดเลยอ่าโธ่มีแต่มากงามๆนี่ท่านผู้ชมอ่าโธ่อ่านี่งามอีหลีนี่อ่าอันนี้เป็นห้วยโก้บโก้โอ้บโก้อยู่ถึงป่ากล้วยกล้วยป่าท่านผู้ชมหลายเลยกล้วยป่าจะเป็นดงเลย อันนี้จะแม่นเส้นทางไปห้วยเมียงท่านผู้ชมแบบนี้อ๋อเส้นทางลำบาก เขามักเที่ยวไปห้วยเมียงเขาก็ไปได้ เพราะว่าเขาสิ้นเคยนะท่านผู้ชมแหมบาโกตัดไม้ลงแล้ว โอ้คุณนำบอกว่า ให้เอาหกลำอันนี้สิได้บ่แบ่งแบ่งได้จักได้สามท่อนเนาะดีบ่สามท่อนได้บ่พอเนาะอืมโอ้พอดีเอาจะใส่อีกบ่
นี่หมายเขาตัดอยู่
ฮะ เอาไม้นี่ได้บ่
นี่เขาตัดอยู่
อยู่พุ่นก็มี
เขาตัดไปลง
เออตัดลงแล้ววะตัดตัดวะ
เขาตัดเลย
อืม
ชุดท่อนั่นเนี่ย
อืมมันเบียร์สร้างจะได้ตั้งกองก่อนมาดูก่อน
เอาดูเลยเจ้า
มาไปสองลำแล้วท่านผู้ชมเมื่อหลังจากตัดสำเร็จแล้วจะหาบะโก บ้านเฮ็ดสองบ่เอาพูดสองแล้วโอ้ขอนไม้ขอนไม้ดกถ้าขึ้นภูอีกโอ้กว่าจะฮอดห้วยเมียงบ่ง่ายเลยเนาะภาพอ่าเบียร์สร้างก็จะได้ตัดเพราะว่าบ่สะดวกจับกล้องท่านผู้ชมเนาะตัดเป็นระยะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนี่อันนี้ก็จะตัดเรียบร้อยแล้วเออเลือกเลยเลือกเลยฮะ
พยายามแม่น
เอาเบียร์สร้างก็จะได้ตัดภาพเนาะท่านผู้ชมตัดภาพไปหาบ่าวบุญนำเลยเบียร์สร้างกับบ่าวกูก็จะแบกไม้นี้อ่าไปสู้บ่าวบุญนำเนาะท่านผู้ชมติดตามอ่าสัตว์ต่อไปไปเลยเนาะเสียเนาะไปโอ้ไปใส่
ไปพุ่นไปเบิ่งแห่แหวหมู่
โอ้ ไปเบิ่งเหี่ยวหมู
เออขับใจเด้อพ่อเด้อ
โอ้เจ้าเจ้า
ลุกจะไปป้ากัน
เออเออโอ้อันนี้อ่าบอกคำน้อยกับบ่าววัดเพิ่นจะไปห้วยเมียงท่านผู้ชมตอนนี้เบียร์สร้างแบกไม้นี่จะไปให้บ่าวบุญนำโอ้เยอะนี่ใช่ไปทางใด
นี่นี่เจ้ามาไว้นี่ลงลงลงเอาไป
โอ้นี่
ไปเออ
โอ้ตอนนี้
อ่าบอเบียสร้างก็
เออ
ตอนนึงแล้ว
นี่
หนึ่ง
มาฮอดบ่าวบุญนำแล้ว โอ้เมื่อย หลังจากเอามาอีกแล้วก็บ่าวไปสร้างก็จะนำไปเอาอีกท่านผู้ชม ไปเอาอยู่ป่าอีกเนาะ
มันคนบ่มีกับนี่ดีเนาะ
เป็นจังไดบ่าวไปสร้างก็จะได้ตัดภาพไปอีก
ที่มาทางนี้เนาะ
โอ้เสียว ปิ้นหลังไปทางพุ่นเอา เฮ็ดอยู่บนนี้ เฮ็ดอยู่นี่เอาเหมาะสมให้มันมันลงห้อง
บ่
ปิ้นน้ำนะปิ้นน้ำไป
หรือว่า
เออปิ้นหลังมาที่นี่เลยปิ้นหน้าสู้หาต้นเขาหานะ
ต้องใช้บนเพียงแต่พอมันเจ็บ
แม่น
เวลามันเข้าลูกนี้เขาเอาใช้บนหินมันจะรอดเลย
แม่น
เขาให้บนซอกบนเพียง
แม่น
แล้วเขาเขาขึ้นว่า ปิ้นหน้าไปทางใดนี่
ปิ้นหน้าไปทางนั้น
ทางนั้นเนาะ
เออเวลาเขามาเกลือใกล้นี่
เออ
อาจจะลงนี้ลงนี้แล้วเกลืออยู่นี่เลยเฮ็ดเดินอยู่นี้แล้วอันนี้ก็เป็นลก
บนบนนี้แหละอันนั้นเจ้า
ฮะ
มันเป็นเหี้ยวอันนี้นะ
บ่บ่เป็นหยัง
ถ้าเราปิ้นหลังเราก็ต้องตัดบนบนนี่บนมันชื่ออยู่
เอาบนนี้นี่แหละว่ามันเสีย
อืม
เออบนนี้ละ
โอ้นี่
ปิ้นหน้าไปพ้นเออ
บอกโก้มาแล้ว เอาไปนี่ จะได้นำไปเอาไม้อีก นี่
แล้วยังว่าตัวนั้นเดินสองตัวน่ะ
โอ้อันนี้ไม้ดีก่อนเชียว
เออไม่ดีกว่านะโอ้
อ่ะ มาละ อ่าท่านผู้ชมอ่าตอนนี้ อ่าเบียร์สร้างก็ จะได้เข้าไปไปอีกเนาะเพื่อไปเอาไม้ อ่า
ทำให้เป็นน้อยกับพัดเอาไปเนาะเนาะ
เบียร์สร้างก็จะขอตัดคลิปไปก่อน นะ นี่พอบรรนำก็ เสานิ่งนะพู ไปเนาะเชียวเนาะ เดี๋ยวอีกเนาะ
สู้ๆเด้อสู้ๆเด้อทีมงานเด้อ
สู้ๆช่วยกัน
สู้ไปนำการพวกเขา
นี่ท่านผู้ชมอ่าตอนนี้เบียร์สร้างก็ เอาไม้มาทันทีหิมห้อยท่านผู้ชมเนาะ นี่อันนี้ก็กะเกียม จะเฮ็ดเสาอันนี้
โอ้เบา
ฮะโอ้สบายดี
สบายดี
โอ้ชื่อบ่ ชื่อเบียร์สร้างชื่อบ่
หือ
ชื่อบ่
ชื่อเนี่ย
ชื่อวะ
อืม
โอ้จะไปไสหั่น
โอ้ย
ฮะ
ไปจ้างงัดมันหูน่ะ
ได้บ่
จ้างเงินมัน
ว้าดูได้วะ
อ่าถู
ได้เท่าไหร่
สองแสนนี่สองแสนไปเที่ยวอันคิดสั้น
โอ้
โอ้ซื้อซื้อสายเหี่ยวบ่
โอ้เพิ่นมีหยังเด้โอ้สายเหี่ยวฮัดผู้ชมล่ะ
สายเหี่ยว
แล้วก็เครื่องเนาะของ
อืม จะไปไสนี่ไปห้วยเมียง
ผู้อย่างเนี่ย
โอ้นี่ คำน้อยกับอ่าอีวัดหากไปนี่เด้
ไปนี่
ไปนี่เออ
อืม
หากไป
เสาเมื่อยแล้วกลับไป
สมเมยก่อนบ่
เสาเมื่อยก่อน
เสมอก่อน
โอ
ค่อยไป้
สมเมยก่อนเนาะ
เออกระเป๋าเงิน
อืมมันเนาะย่างไก่ได้เนาะ
อืมยังไกลเด้
สามชั่วโมงว่าย่างไปบ้าน เนาะย่างมาแต่เช้าบ่
ยังไปเช่าเนี่ย
โอ้ โอ้ยอมเลยเด้ มันย่างเนาะ
อืม
โอ้เก่งเก่ง อืมกินข้าวแล้วบ่ ย่างบ่
ยัง
ไปกินข้าวพุ่นไป ไป
ไปไปซอกกินเขาเด้อ
ไปซ้อมมวยก่อนไป ชอบกินข้าวเด้อ อาหารแต่งปลาหันแล้ว คั่วไข่กับคั่วนอ นี่ โอ้ยอันนี้มันเบาคุณ บ่าวคูณเนี่ย เมื่อยหลายเอาหมูไปขายบ่ชิ้นหมูไปขาย เอาชิ้นหมูไปขายบ่
เออบ่ได้ไปขาย
อ๋อต้องตั้งไปเอาสายแห้ว
เอาใส่แห้วชื่อแล้วไปอยากได้เงินแล้วก็ไปหางัดมันเนี่ย
อ๋อหางัดมัน
เอองัดมัน
ได้เงินงัดมันละมาเอาสายแห้วนี่ไป
อืม
ไปเอาชิ้นหมู
ซื้อใส่แห้วหมู
โอ้ เนาะ โอ้ยอันนี้ก็จะแม่นบ่าวคูณเนาะกำลังจะเดินทางไป อ่า ทางห้วยเมียงท่านผู้ชม คือเมื่อกี้นี้ ตอนจะสร้างแบกไม้มา จะเห็นอ่าบ่าวคำน้อยกับ บ่าววาด เพิ่นกำลังย่างไปเนาะโอ้ย เนาะ เอ้ย นี่ท่านผู้ชมอันนี้ เครื่องบนนอนเบียร์ช้างพาเขาเฮ็ดอ่า การพับเมียนให้เป็นระเบียบท่านผู้ชมนี่เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเนาะอ่าซึ่งจะเป็นอะไร ไปติดตามคลิปต่อไปพวกเราจะพากันสร้างลกไก่ให้สาวเผ่าตองเหลืองท่านผู้ชม อ่า ต่อไปนี้เบียร์ช้างจะขอกล่าวคำว่าสบายดี